วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำบุญกันที่วัดอมราวรารามซึ่งสถานที่วัดนะคะ ตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ในเขตสะพานใหม่นี่เอง เราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ สายสีน้ำเงินจากวัดพระศรีมหาธาตุไปลงที่สะพานใหม่ ถ้าใครที่ยังไม่เคยขึ้น บี ที เอส นะคะ แนะนำว่าให้ขึ้นมาตามเราได้เลย การเดินทางง่ายมากๆเลยค่ะ จากวัดพระศรีไปสะพานใหม่ เสียค่าโดยสารแค่ สิบห้า บาท นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ในวันเสาร์เนาะ ในกรุงเทพนะคะ มันก็จะประมาณนี้ ถามว่าคนเยอะไหม ในช่วงที่เดินทางไม่ได้เยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่พอขึ้นไปรอรถไฟในคนเยอะมาก
ด้านขวามือของเรานะคะ จะเป็นวัดพระศรีมหาธาตุเนาะ ซึ่งทุกคนจะเห็นเป็นเจดีย์สีขาวอยู่ด้านหน้านะคะ เห็นไหม เราจะชี้ให้ดูนะคะ นู่นข้างหลังนู่นนะคะ นี่ อันนี้ก็คือ บี ที เอส ที่เป็นจุดศูนย์กลางของวัดพระศรี ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ใครที่สะดวกซื้อบัตรก็ให้เข้าไปซื้อกับเจ้าหน้าที่ หรือถ้าใครที่อยากกดบัตรเองก็สามารถหยอดที่ตู้ได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลย
พอเราได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ก็ให้เราแตะเข้าไปด้านในได้เลย ด้านในรถไฟฟ้าของ บี ที เอส ก็จะอากาศประมาณนี้นะคะ โฟลว์มากที่ขึ้นรถไฟฟ้าเป็นครั้งแรกนะคะ
ใคร
แนะนำว่าให้ถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะว่าที่ที่เราจะไปให้ขึ้นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะคะ เพราะว่าเราเคยหลงมาแล้วไปเขินอายนะคะ
ไม่ต้อง
เพราะว่าทุกครั้งที่เราไปเราก็ถามเจ้าหน้าที่ตลอดกลัวขึ้นสายผิด พอขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ บรรยากาศด้านบนก็จะโฟลว์มาก เย็นมากทุกคนนี่ได้บัตรมาแล้วนะคะ สถานีต่อไปเราก็จะรอรถไฟมานะ ก็ยืนรอประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ไม่นานมาก ในขณะที่เรายืนรอรถไฟมานะคะ
อืม
เราก็จะได้เห็นชีวิตเร่งรีบของคนในกรุงเทพ ต่างคนต่างใช้ชีวิต ต่างคนต่างต้องรีบไปที่ไหนสักที่เพื่อทำงาน หาเงินนะคะ นี่คือวัฏจักรของคนในกรุงเทพเลย ฉะนั้นจะไม่มีการรอกันหรือไม่มีใดๆ ทุกคนจะทำเป็นเหมือนไม่รู้จักกันนะ แล้วก็ใช้ชีวิตของใครของมันนะคะ ซึ่งตรงนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นการใช้ชีวิตชีวิตที่เร่งรีบไม่เหมือนในบ้านเราเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ชีวิตในกรุงเทพ ทุกคนต่างมาหาเงินมาทำงานเหมือนกัน ฉะนั้นนี่รถไฟก็ออกแล้วนะคะ ประมาณนี้ สุดท้ายเรามาถึงที่วัดอมราแล้วนะคะ เราก็จะมาถวายผ้าไตรสังฆทาน เขียนชื่ออุทิศผลบุญผลกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับ ซึ่งตอนนี้นะ เรามาทำให้แม่นะคะ ซึ่งแม่เราเสียไปประมาณ สองสาม ปี สี่ปีแล้วอะ ตั้งแต่เรียนจบนะคะ นานๆจะได้เข้าวัดที บรรยากาศในวัดอมราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน คือสวยมาก ด้านในเข้าไปได้นะคะ ในโบสถ์สามารถเข้าไปได้เลย แต่ช่วงที่เราไปประมาณ สิบโมงมันร้อนใช่ไหม ก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ บรรยากาศรอบนอกก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก แนะนำให้ทุกคนมาลองทำบุญนะคะ ตรงนี้เป็นวัดป่า แล้วก็อากาศร่มรื่นมาก หลวงพ่อท่านจะขอน้ำมนต์ให้นะคะ
พอ
ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่นิดนึงนะ ก่อนที่จะกลับนะคะ ก็บรรยากาศจะประมาณนี้ทุกคน ใครที่อยากมาทำบุญในวัดป่านะคะ ให้หลวงพ่อขอน้ำมนต์ให้ หรือมาถวายสังฆทาน มาถวายพระไตร ก็สามารถเดินทางมาที่วัดอมราตามนี้ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะ